HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Life วันนี้เราอยู่กันในเกม Argent Twilight นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะอ่าเกมนี้นะครับเอ่อผมเล่นมาได้นานอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณ สี่ เดือนนะครับ ช่วงนี้ก็วันที่ผมทำคลิปเนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเอ่อช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมติดเกมนี้ด้วยนะครับ ผมก็เล่นเกมนี้ทุกวันเลยนะครับ แล้วก็พยายามฟาร์มนะครับ ลงด่านลงหอคอยอยู่นะครับ เออวันนี้เรามา HappyGachaDay กันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนว่านี่ ผมเล่นทุกวันนะครับนี่ เข้าสู่เดือนที่ห้าแล้ว นี่เดือนที่สี่เช็คอินนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะ วันที่ห้าเนี่ย เออเดือนที่ห้าเนี่ยเช็คอินมาห้าวันละนะครับ ก็ประมาณสี่เดือนกว่าๆนะครับ ซึ่งเกมเนี่ยเขา login อ่ะหนึ่งปีให้ห้าดาวตัวตัวนี้ด้วยนะ ตัวนี้เก่งนะครับ ถ้าเราออนไลน์ได้ถึงหนึ่งปีนะ โอเค ไปเราไป HappyGachaDay กันเลยดีกว่า เอาละครับ เรามีส่วนในของ HappyGachaDay กันแล้วนะ เอ่อ เกมเนี่ยใบสุ่มของเขาอ่ะก็คือขนนกนะครับ ในส่วนของรีวิวอ่ะผมเคยทำไว้แล้วนะครับ ในเกมเนี่ย แต่ว่าเกมนี้ยังไม่เปิดในไทยนะครับ เขาเปิด soft launch ที่เอ่อ store นอก แต่สามารถโหลด เอ พี เค ได้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะ โอเค อ่า ใบสุ่มของเกมเนี่ยจะเป็นใบขนนกนะครับ แล้วก็สีขาวเนี่ยต่ำสุดเหมือนใบขาวใน Summoner War นะครับ สีทองก็คือใบทองนะครับ Summoner War เนาะ อันนี้จะเป็นใบ สี่ถึงห้า ดาวนะครับ diamond นะครับ อ่า ขนนกทอง เอ่อ ขนนกเพชรเนาะ อันนี้ขนนกไฟครับ ขนนกแดงแดง แล้วก็อันนี้ขนนกสีฟ้า ขนนกสีเขียวตามธาตุนะครับ ไฟน้ำลมนะครับ แล้วก็ขนนกแสงมืด แล้วก็เศษขนนกแสงมืดนะครับ แล้วถัดไปตรงนี้นะครับ จะเป็นสุ่มเศษตัวละครนะครับ ซึ่งเก็บมาจากกิจกรรมหรือว่าในด่านในดันนะครับ นี่นะ อันสุดท้ายก็จะเป็นเหมือนหินมโน อ่า พูดกันง่ายๆนะฮะ ถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือหินมโนใน Summoner War นะครับ สามารถเลือกตัวละครที่เป็น ห้า ดาวได้ เซฟไว้ได้ ถ้าเกิดว่าออก ห้า ดาวจะได้ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ออกก็จะได้ตามนี้ครับ สี่ถึงห้า ดาว แล้วเขาก็จะมีเปลี่ยนนะครับ ไปทุกอาทิตย์นะครับ นี่ อีก ห้า วันจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ อีก ห้า วันจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มนี้เนาะ อีก สิบสอง วันก็จะเปลี่ยนเป็นกลุ่มนี้นะครับ โอเค วันนี้เรามาโฟกัสที่ใบสุ่มสีทองแล้วก็เพื่อนๆของเขานะครับ คือนี่ทั้งหมดนี้เลยนะฮะ เรามาดู rate กันก่อน rate ของสีทองนะครับ Golden Feather เนี่ยนะครับ สามดาวนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สี่ดาวอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าดาวอยู่ที่ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ในส่วนของเอ่อสีแดงสีฟ้าอะไรก็เท่ากันนะครับ rate เท่ากัน แต่ว่า แสงมืดแสงมืดจะอยู่ที่ สาม ดาว เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่ ดาว หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ห้า ดาว ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกันนะครับ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดสี่ เนาะ แต่ว่าเขาจะมีพิเศษให้นะครับสำหรับนี่นะ ถ้าเราสุ่มใบทองเนี่ย ถ้าไม่ได้ติดต่อกัน สามสิบ ครั้ง เขาจะเพิ่มเรทของ สี่ ดาวขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ห้า ดาวขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ห้า ดาวเนี่ยต้องสุ่มครบ สองร้อย ครั้งถึงจะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือ สี่ ดาวอ่ะ จาก แปดเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าสุ่มครบ สามสิบ ครั้งนะครับ นี่ สามสิบ ครั้งนะ ส่วน ห้า ดาวเนี่ย สองร้อย ครั้งก็จะกลายเป็น สิบจุดครึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบจุดศูนย์ห้า นะ ก็สรุป ห้า ดาว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค วันนี้เราจะสุ่มกันให้หมดเลย เราเริ่มกันจากใบทองให้หมดก่อนแล้วกัน เจ็ดสิบสาม ใบนะครับ เอ้า ลุยกันก่อนเลยครับ อ่า อันนี้คือจะได้สีดาวขึ้นไปนะครับ ถ้ามีแสงสีแดงออกจากตาของไอ้โถขนนกแก้วเนี่ย โถนกแก้ว ไม่ใช่นกแก้วสิ นกอินทรี <laughs> สามดาวครับผม เกมนี้สนุกนะ ผมเล่นจัดทีมมีลง เอ่อ ดันบอสนะครับ พวกดันกอบลินนะ สนุกดี สี่ดาวครับ อันนี้สามดาวตัวใหม่ครับ คล้ายๆกับมิสเตอริโอเลย คงสี่ดาวตัวเดียวครับเมื่อกี้โอ้เยี่ยม ตัวนี้เก่งครับ ตัวนี้เก่ง ถ้าห้าดาวมันจะเป็นฉากมืดก่อนนะฮะ ลุ้นเผื่อมีห้าดาวครับ
Is this where you need me?
อ่า เรียบร้อยจบ เหลือ เอ่อ ได้สี่ดาวหนึ่งตัว สองตัวนะครับ สี่ดาวสองตัว ถือว่าโอเคอยู่นะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ดาว นี่นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ผมเพิ่งได้ แต่ตัวเนี้ยผมมีละ
All right.
ค่อนข้างจะเก่งเลย ธาตุน้ำก็เก่ง ตัว นี้ยังไม่รู้
Is this where you need me?
นะครับ อ่ะ ครั้งต่อไปครับ สีแดงอีกแล้ว ถ้ามันไม่ใช่สีแดงเดี๋ยวผมจะสกิปนะครับ แต่นี่ผมขอลุ้นว่าจะได้ห้าดาวหรือเปล่า เนี่ยช่วงนี้เล่นแต่เกมเนี้ยฮะ แล้วก็ติดอยู่เกมเนี้ย ดิสไลค์ก็เข้าไปเช็คอินแล้วก็ไม่ได้เล่นละ เช็คอินแล้วก็เก็บนิดๆหน่อยๆครับ มันจะต้องสีดาวอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ เพราะแสงมันเป็นสีแดงเนาะเดี๋ยวรอเข้าไทยจะทำรีวิวเต็มๆให้อีกทีนะครับ พวกรีวิวตัวละครด้วย อ่ะ สี่ดาวครับ เออ ลุงเนี่ย ตัวเดียวอ่ะ อ่าห้าดาวหนึ่งตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยตัวนี้มีแล้ว โถ่เอ้ย ห้าดาวมันใช้ตัวไอ้สมุด skill up ได้นะครับถ้าได้ตัวซ้ำก็เอาไป up skill แต่ว่า มันไม่ซ้ำดีกว่านะเพราะว่าเราเอาตัว up skill up ได้ไง อ่ะสรุปนะครับห้าดาวหนึ่งตัวสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับ เออครั้งที่สามสิบ อ่ะสีแดงอีกแล้ว คือขั้นต่ำมันมันโอเคอยู่นะ ให้ให้สี่ดาวหนึ่งตัวอย่างน้อยๆอ่ะ สามดาว ไอ้ห้าดาวอีกแล้วโอ้โห ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหตัวใหม่ด้วยนี่ อันนี้อันตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ของ patch ล่าสุดนะครับเพิ่งออกมาเมื่อไม่ถึงอาทิตย์อะ patch นี้ ตีนา ตัวนี้คือ เกมนี้ตัวเดียวกันแต่คนละสี skill จะไม่เหมือนกันเลยนะมันบาง บางตัวของสีนั้นน่ะ เออมันจะเป็นโจมตีอีกตัวหนึ่งเป็นป้องกันเลยอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว heal แต่เป็นตัวเดียวกันนะ แต่ถ้าคนละธาตุอะมัน skill ไม่เหมือนเลย สามดาว ไอตัวนี้เป็นตัวพระเอกที่เราได้ตอนแรกนะครับแต่ว่ามันเป็นธาตุไฟอ่ะ สรุปกันโอ้หนึ่งตัว
I hope we do well.
น้องตีนานะครับเป็นเอ่อธาตุลมนะครับสาย control นะ skill เนี่ยสามารถใช้สมุด up ได้นะครับ เอ่อสี่ดาวไม่มี ห้าดาวตัวเดียวเอ้ยหนึ่งตัวคุ้มคุ้มคุ้มต่อไปครับ อ่าครั้งนี้คือไม่ได้อะไรมันจะเป็นสีฟ้าเงี้ย skip เลยนะ
Am I up already?
นี่นะครับเป็นสามดาวล้วนเลย โอ้ไอตัวนี้ตัวใหม่ด้วยนี่ เป็น support ด้วย เยี่ยมเยี่ยม ต่อไปผมเหลืออีกสามสิบสามใบครับ โอ้โห
Oh, is it my turn?
อ่ะมาอีกตัวแล้วฮะไอตัวใหม่ชักจะเริ่มเซ็งๆที่หน้ามา <laughs> มาครบทุกตัวแล้วครับทุกท่านแล้ว โอเค เหลือยี่สิบสามใบ ปึ๊บแดง ขอมืดๆขอฉากมืดๆ เกมนี้เป็นเกมของ Nexon นะครับ อ่า ตกใจเบยนึกว่าห้าดาว อ่ะ ผมยังไม่เห็นสี่ดาวนะมันอย่างน้อยๆต้องสี่ดาวครับ ไหนห้าดาวอีกแล้วโอ้โหออกบ่อยจัง <laughs> โอ้ยตัวนี้เก่ง ตัวนี้ตัว damage นะครับ ถ้าลม อ่า ตัวนี้ตัว support แต่ว่า ถ้าลมดีกว่า ตัวเมื่อกี้นะ ที่เป็น เอ่อ
If this terrible power can be of use.
แม่ชีนะ ครับ โอเคได้ โอ้ห้าดาวตัวนี้ แล้วก็หนึ่งตัวนะครับไฮยาโตะเป็นสี่ดาว
At your command.
สาย attack นะครับธาตุน้ำ เอ่อน้องเบลลี่เนี่ยเนี่ย
Let me support your efforts.
support ตัวนี้ธาตุสีเขียวเก่งกว่านะครับ โอเคสี่ดาวสองตัวนะครับห้าดาวหนึ่งตัว
If this terrible power can be of use.
ตัวนี้ เทพ เจ๋งเจ๋งเจ๋งโอเคต่อไปเหลืออีกสิบสามใบครับปึ๊บแดงอีกแล้ว ผมได้ห้าดาวมาสามตัวแล้วนะ rate ครึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันมันอ่อยให้แบบไม่อยากให้เลิกเล่นอ่ะสี่ดาวครับอิเล็กตาหนึ่งตัว เอ่อลุ้นห้าดาวอีกแล้วผมคงว่าคงไม่ออกก็ล่ะมันได้บ่อยเกินนะไม่ใช่ไม่ใช่ไปบ่อยขนาดนั้นนี่ไงฟุกมากนะฮะห้าศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสามดาวอ่าอันไอไอตัวนี้ถ้าน้ำเก่งถ้าน้ำดีสุดสี่ดาวครับผมจูเลียท่าน้ำครับ
Huh?
รู้สึกว่าจูเลียผมยังไม่เคย มีอ่าจริงด้วยเป็นท่าน้ำสาย
Is this where you need me?
attack นะครับ ก็สองตัวสี่ดาวสามดาวที่เหลือนะครับเหลืออีกสามใบเปิดไปเลยอ่าฟ้าหมดนะครับ โอเค ถัดไปเราไปสุ่มใบ diamond กันนะฮะ diamond เนี่ย rate มันอยู่ที่เท่าไหร่วะไปดูอีกทีดิเอ่อนี่นี่นี่สี่ดาว เก้าสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ห้าดาว หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก หกจุดหก ได้แน่ๆ <laughs> อ่ะมีสามใบเฮ้ย diamond ผมเอาทีหลังดีกว่าเอาไอ้เนี่ยไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันเนาะ diamond สุดท้ายเลยกันอันนี้อย่างละสองใบนะครับเปิดไปก่อน rate เท่ากับใบทองโอเคโบเบได้ธาตุไฟสองตัวนะครับต่อไปก็ธาตุลมสองตัวครับอ่าโบเบต่อไปธาตุน้ำอีกสองตัวอ่าโบเบ
Oh, is it my turn?
<laughs> เออนี่ฮะตัวนี้เก่งตัวเนี้ยถ้าใครเข้ามาเล่นนะครับได้ตัวนี้สามดาวให้ปั้นเลยนะครับใช้ได้หลากหลายมากเป็นตัวแท้งนะครับแต่ว่า
Oh, is it my turn?
โคตรดี นะโอเคแสงมืดครับแสงมืด rate ขอดู rate อีกทีเนาะเอ่อ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามดาวนะครับสี่ดาว หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ห้าดาว ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ สี่ดาวก็หรูละเนาะโอเคหนึ่งใบ อ่ะสามดาวครับ แสงมืด โอ้ มิสเตอริโอ แสงมืด เออเป็นตัว support นะ เออ เดี๋ยวค่อยไปดู skill อีกทีเนาะ โอเค หมดแล้ว เหลืออีกนี่อีกสามใบนะ หกเปอร์เซ็นต์ กว่ากว่าดูอีกทีที่ตาฝาดป่ะเนี่ย diamond นะฮะ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โคตรเยอะ เอ้า สามใบครับ มันต้องแดงอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่ามันจะจอมืดหรือเปล่า จอมืดก็คือห้าดาวเนาะ สามใบครับ สามใบ ใบที่หนึ่ง โอ้โห มืด มาแล้วหนึ่งตัวให้แล้ว หก <laughs> เยอะ ไอ้ยะ เอ้ย ตัวนี้ผมมียังอ่ะ เอ้ย ยัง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  ผมมีธาตุไฟแล้ว แต่ว่าตัวเนี้ยธาตุลมเป็นตัว support ถ้าจำไม่ผิด อ่า เป็น control เป็น control ขออภัย เออเออเออ เนี่ย เจ๋งเจ๋งธาตุไฟเป็นตัว damage ครับตัวเนี้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเป็นตัว control นะครับ Cloud Controller โอเค ใบที่สอง เอ้ย มันต้องดีอย่างนี้สิ เก็บ เก็บตั้งสี่เดือนนะ มืด จอมืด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 โอ้โห สามดาวอิเล็กต้าครับ ตัวเดิม ตัวเดิม ไม่เป็นไร ใบสุดท้ายครับ อ่า หมดละ อึ๊บ อึ๊บ โอ้สาหู มู โอ้แต่มูเนี่ยผมผมอยากได้ธาตุน้ำมิวมิวหรือมูเนี่ยผมอยากได้ธาตุน้ำครับ อยากได้ธาตุไฟมา ซึ่งผมก็ยังไม่มีนะครับ ผมมีธาตุลมนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว damage นะ โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าไม่เค็มเลยที่ผมเปิดมาวันนี้นะ ถือว่าโอเค ผมยังคิดว่า ไอ้ใบเนี้ยไม่ถึงร้อยใบอ่ะ ใบทองอ่ะ ผมยังว่าห้าดาวตัวเดียวก็หรูละนะครับ แต่นี่ก็ได้มาสามตัวก็โอเคนะครับ จากใบทองเนาะ เอาละครับสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าใครอยากโหลดเล่นก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description นะครับ โหลดเป็น เอ พี เค นะครับ แล้วก็อัป patch ได้ตลอดใน เอ พี เค Combo นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม